วิธีการที่เราจะดูอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในปี 2566 นะคะ หลายคนก็ได้ยินข่าวกันมามากมายค่ะว่าดอกเบี้ยขึ้นสูงสูงกว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะ เพราะว่า ปล่อยลอยตัวนะคะทำไมเราถึงบอกว่าปล่อยลอยตัว เรามาดูตัวนี้นะคะ ตรงนี้คือตารางของธนาคารกรุงไทยค่ะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ดูนะคะ วิธีการดูนะคะ จะมี MRR ตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือการปล่อยลอยตัวค่ะ MRR ของแต่ละแบงค์ไม่เท่ากันนะคะ MRR คืออะไรค่ากลางนะคะ ที่เขาจะใช้คำนวณในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยลอยตัวค่ะ ซึ่งแต่ละธนาคารจะกำหนดมาเองนะคะว่าจะมี MRR เท่าไหร่นะคะ ของธนาคารกรุงไทยตอนเนี้ยกำหนดมาอยู่ที่ MRR เท่ากับ 6.77 ค่ะ เวลาเราได้เอกสารมาปุ๊บ เราดูตัวนี้ด้วยนะคะ MRR เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วตารางนะคะตรงนี้นะคะ ตารางที่เราดูนะตอนนี้เป็นตารางดอกเบี้ย แบ่งออกเป็น แบบทำประกันนะคะ ไม่ทำประกัน ประกันในที่นี้คืออะไร คือประกันสินเชื่อนะคะ เป็นประกันสินเชื่อค่ะ มีประโยชน์ตรงที่ว่าสมมติว่าผู้กู้นะคะเสียชีวิตนะ ก็จะไม่ทำให้ผู้ที่อยู่ข้างหลังเราอะค่ะ ต้องมาผ่อนต่อเรานะคะ ถือว่ายกหนี้ให้เลยนะคะ ก็จะถือว่าคุ้มครองตัววงเงินสินเชื่อตัวนี้นะคะรายละเอียดบอกไว้การทำประกันคุ้มครอง MRTA นะคะ เต็มวงเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ปีอันนี้คือเขาก็กำหนดมาให้นะคะ หรือก็จะเป็นรายละเอียด 15 ปีนะคะ หรือว่าระยะเวลากู้ก็แล้วแต่นะคะ ก็จะต้องคุยกับทางสินเชื่ออีกทีนึง แต่ว่าอันนี้เป็นตารางคร่าวๆนะคะ ถามว่าไม่ทำได้ไหมได้ค่ะ ก็มีทั้งแบบไม่ทำไม่ทำแล้วก็ทำนะคะ แล้วแต่เราเลือกค่ะ ถ้าสมมติว่าเราทำประกันนะคะ เขาก็จะมีรายละเอียดค่ะว่าปีที่ 1 ผ่อนเท่าไหร่นะคะ เดือนที่1ถึง3ผ่อนที่ 0.66 เดือนที่4ถึง12 ผ่อนอยู่ที่ MRR -3 พอ MRR -3 มาดูตรงนี้ค่ะ ก็คือ 6.77 ลบ 3 นะคะ ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ 3.77 นะคะอันนี้คือผ่อนในเดือนที่4ถึง12 นะคะ พอมาเป็นปีที่2ถึง3บ้างนะคะ MRR ก็เป็น 6.77 ลบ 3 นะคะ แปลว่าเราจะผ่อนเท่าไหร่คะ 3.77 ค่ะนะคะ พอหลังจากนั้นปีที่ 4 นะคะ อยู่ที่ 5.52 นะคะ ถือว่าก็ยังอยู่ในเรทปกติ คือตอนนี้ดอกเบี้ยขึ้นนะคะ ขึ้นทุกแบงค์เลยค่ะ ทีเนี้ยเขาก็เฉลี่ยให้เรา 3 ปีแรกนะ จะอยู่ที่เท่าไหร่ก็อยู่ที่ประมาณ 3.51 ในฐานคิดที่ว่า MRR เท่ากับ 6.77 นะคะ 3 ปี แล้วทำประกันด้วยนะคะ หลังจากปีที่ 3 ตรงนี้นะคะ เราสามารถ refinance ได้นะคะ refinance คือการที่เราไปทำเรื่องกับธนาคารนะคะ อาจจะไปจำนองกับธนาคารอื่นนะ ที่เราสามารถลดต้นลดดอกก็ได้ หรือเราจะ retention นะคะ retention ในธนาคารเดิมก็ได้ ไปทำเรื่องลดต้นลดดอกในธนาคารเดิมก็ได้ค่ะ